เดินดูก่อน
เอากดดิเออ พอไหม
ไม่ออก
พร้อมยัง
เอานี้เอาจะเอาแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมไหมคะ
ครับ
แต่ไม่
อ๋อ
เช้ามาก มันย่างลอยลงมาแล้วนะ
หิวไหมกินไหม
กินสิ
เหรอ มา กิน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 
ไปนะ
เอายัง
5 4 3 2อ่ะ Happy Birthday ย้อนหลังค่ะคุณน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
33 ปีจงเจริญค่ะ
33 ปีแล้วเหรอครับเนี่ย
เอออ่ะ ย้อนไปหน่อยวันที่มันเกิดจริงๆ20 มกราเนาะ
ครับ
เราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นอยู่ที่เวียดนามครับไป fan meet ที่เวียดนามครับแล้วก็ได้ฉลองกันในห้องครับเพราะเขาไม่ให้เราออกไปไหนครับแล้วก็แบบว่าเป่าเค้กกันกินข้าวกันในห้องอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีคนพิเศษอยู่ยังไงบ้าง
คนพิเศษเหรอ ออฟกันเตนิวครับเบลูก้า in เวียดนามแล้วก็มีพี่กวางครับ
อ่า
มี พี่แจ็คไปปะวะเวียดนาม ไม่ได้ไปใช่ไหมเออแล้วก็มีบัม ไม่บัมก็เนี่ยครับมีเพื่อนๆที่บริษัทครับ
อ่า แต่สี่คนก็คือแบบว่าตัวจี๊ดทั้งนั้น
วุ่นวายวุ่นวายชิบเป่งครับวุ่นวายชิบเป่งเลย
ใครถือเค้กให้เราวันนั้น
การเป็นคนถือเค้กครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนของร่วงนิดหน่อย
เออ
การเป็นคนถือเค้กครับก็น่าจะเขาก็ถือหลายก้อนแล้วครับ
เออ
อืม
แล้วตอนนั้นเราคิดแบบว่าเราไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนั้นอะเราอยู่กันสี่คน
ใช่ ครับ
ความพลเวงมันเกิดขึ้น
ครับ
เราก็ตัวจี๊ดตัวเต็งตัวหนึ่งตัวตึงในนั้น
ไม่นะเราเป็นคนเรียบร้อยจริงๆแล้วอ่ะไอ้นั้นอันนั้นคือการแสดงครับ
ออกการแสดง
การแสดงใช่
ทำงานในวันเกิดเป็นไงคะ
ครับ
เป็นไง
การทำงานในวันเกิดเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยวันเกิดเราต้องได้พักเราต้องมาอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าการทำงานในวันเกิดมันทำให้เราเหมือนแบบก้าวไปข้างหน้าสมมติว่าอันนี้มันวันสำคัญของเราใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรในวันเนี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มันมีงานในวันเกิดอ่ะมันก็ควรจะต้องดีใจป่าวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่ว่าเราเลือกงานก่อน
ใช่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 ครับเพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยงาน
ไม่ใช่ด้วยเงิน
ไม่ใช่ด้วยเงินครับด้วยงาน
เออเราได้ซื้อของขวัญให้อะไรให้ตัวเองไหม33ปีนี้
ของขวัญปีนี้เหรอครับอ๋อยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับเก็บเงินเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าลงเสาบ้านแล้ว
อ๋อ
ใช่ เดือนหน้าลงเสาบ้านแล้วก็ต้องเก็บให้ได้มากที่สุดตอนเนี้ยครับ อะไรทุกอย่างก็เลยรักไม่งั้นไงวันเกิดทำไมเราถึงทำงาน รู้หรือยัง
อ๋อ
รู้แล้วใช่ไหมครับทุกคนใช่ตามนั้นเลย
โอเค เออ
แล้วน้องรักคนสนิทซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิด
การเหรอครับ
แต่นิวมั้ง
ยังไม่ได้ซื้อเตนิวก็ไม่ได้ซื้ออันนั้นไม่ต้องหวังอะไรเลย ไอ้กันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับตอนนี้ก็ยังไม่มีครับเดี๋ยว
ทวงไหม
ไม่ทวงไม่ทวงเดี๋ยวถ้าเขาอยากให้เขาจะให้เราเอง
บอกผ่านไปหรือยัง
ก็พูดไปแล้วพูดไปแล้วครับว่าเอ้ยยังไม่เห็นมีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้แหละ
วันนี้อะไร
วันนี้แหละเออ
ไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะเตรียมมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
พูดถึงวันนี้เลยเนาะจัดงานปาร์ตี้วันเกิดกับแฟนๆร่วม700คนเลยทีเดียวทำไมถึงเป็นหมูกระทะคะ
ครับ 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 หมูกระทะใช่ป่ะเพราะจริงๆแล้วเราเคยคุยกับน้องๆเขาไว้อยู่แล้วครับว่าเราอ่ะเฮ้ยอยากเลี้ยงหมูกระทะว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เออเราไม่ต้องการคนแบบ 3,000 4,000 คนในวันเกิดซึ่งเราดูแลไม่ไหวอะครับแล้ว700คนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ให้มองตรง เออ อย่างนี้นะครับทุกคนเราก็รู้สึกว่าในวันเกิดของเราเนี่ยเราแบบ ประมาณ700คนแล้วร้านรับได้ทั้งหมดเนี่ยเราดูแลไหวเพราะว่าเราอยากแบบ ให้ทุกคนที่มามีความสุข
อืม
กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแล้วก็แบบมาได้พูดคุยกับเราด้วยไม่งั้น 3,000 คนกว่าจะ งาน6 โมงเช้าเสร็จเที่ยงคืนอย่างเงี้ยไม่ไหว
แสดงว่า700คนวันนี้ถึงทุกคนแน่นอน
แจกซองทุกคน
เอ
เอออ่ะ
คนละ
อ
เราอยู่ด้วย
1 ซองได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
แต่ว่าแต่ก็มีบางคนบางแฟนคลับที่พลาดโอกาสนี้เหมือนกันเพราะว่าเราได้700คน
ครับ อือหือ
เราอยากจะฝากบอกอะไรไหม
เฮ้ยไม่ต้องเสียใจเลยเราไม่ได้จัดปีนี้ปีเดียวปีหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราไปเจอตามงานอีเวนต์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่ว่าแค่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่อยากแบบดูแล
อ๋อ
take care ทุกคนให้ไหวมากกว่าครับก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้แบบว่าเปิดเยอะกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
เอาพูดถึงแจกซองล่าสุดก็เพิ่งให้อั่งเปากันไป
ครับ ให้กันด้วยใช่ครับให้คนที่ตึกหมดเลยทุกคนครับ
ไหน อ่า
ให้ ไม่ใช่ทั้งตึกให้ชั้น GMMTV อะครับให้ GMMTV ทุกคนถ้าเราเจอคนไหนเราก็ให้ทุกคนเลย
เออ
ทุกคนได้เท่ากันหมด
ได้เท่ากันหมดครับ ได้เท่ากันหมดคนละ100ทำไมอะ ก็ให้ทุกคนให้ทุกคนให้ทุกคนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาทำงานให้เราทั้งปีอ่ะวันนี้เป็นวันเดียวที่เราจะมีโอกาสมอบอะไรก็แล้วแต่ให้เขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับปีหนึ่งเราขอให้คนที่ให้เรามาทั้งปีอ่ะ1วันผมรู้สึกว่าเราควรจะให้กลับคืนบ้างครับ
เราก็เป็นผู้ให้เนาะเพราะแต่ก่อนเราก็เป็นผู้รับ
ใช่ครับเอาจริงๆใน365วันอ่ะผมว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ในวันหนึ่งที่ผมสามารถให้ได้อ่ะผมก็ให้คนที่เหนื่อยมาพร้อมๆกับเราอ่ะครับให้เขาแบบมีกำลังใจอาจเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาได้รับอะไรในสิ่งที่เราตั้งใจจะให้สักอย่างหนึ่งเขาน่าจะแบบดีใจกับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้ววันนี้นอกจากแฟนๆมีทั้งแฟนไทยแล้วแฟนอินเตอร์ด้วยเนาะของ
ไปอินเตอร์ด้วย
ครับ
พี่ออฟ ของขวัญเพียบเลยเหมือนเดิม
เต็มเลยเอากลับไปไงไม่รู้เลย
เออเหมือนเดิมทุกป
ครับ
ี
ดีใจดีใจมากๆครับที่ยังมีคนมาเยอะๆแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็มีแฟนคลับทั้งไทยต่างประเทศอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนแบบ ก็สนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับอยากเห็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆมากกว่า
กี่ปีแล้วคะกับออฟกับแฟนคลับ
โอ้ 7 7 7 8 7 8
อันนี้ไม่ได้บอกใบ้เลขใช่ปะ
เราจัดงานกับแฟนคลับมากี่ปีแล้วอะ อายุการทำงานอะเนอะ7-8 ปีครับประมาณ7-8ปีประมาณนั้น
อันนี้ไม่ได้บอกหวยใช่ไหม
7 8 7 8ครับ7-8 ปีประมาณนั้น
เออ
ครับ
ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะพี่ออฟ
ดีดีแล้วครับดีครับคือเอาจริงๆ มันเพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วยครับก็ดีใจมากๆเลยที่คนยังเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับมันทำงานมันก็มีความสุขอะครับนึกออกไหมว่าเราแบบมีคนสนับสนุนเราเรารู้ว่าเราทำงานให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยเออมันดีนะครับ
เนาะอ่ะพูดถึงซีรีส์พี่ออฟหน่อยละกันเนาะ
ครับ
EP ล่าสุดวันนี้
EP วันนี้ครับ EP 11 ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยแก๊ง3ทหารเสือ3อาหารเสือของเราเนี่ยเขา อยู่ในการแข่งขันละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนเราก็ได้แบบเป็นกำลังใจอยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็คอยหงุดหงิดหงุดหงิดคอยแบบเอ้ยมันจะไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอก
เออล่าสุดไป ล่าสุดไปต่อยพี่เชฟแล้วไง
ก็เบาๆอะครับนิดนึงแช่งมาเหรอแช่งมาทำไมไม่ต้องมานะฮะ
เออ เออ
เดี๋ยว10มาเองนะฮะ10 มานะฮะ
เออ เออ
เดี๋ยวเราดูครับคืนนี้ว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับอันนี้ผมก็
เป็นแฟนกันแล้วด้วย
ใช่เป็นแฟนกันแล้วครับเป็นแฟนกันเรียบร้อยนะครับเหลือเวลาอีก2 EP ด้วยกัน EP 11 แล้วก็ Final EP นะครับก็รอติดตามได้เลยบอกได้ไหมทุกวันอาทิตย์นะครับ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25นะครับแล้วก็สามารถดู uncut แบบได้เต็มๆเลยที่ VTV สี่ทุ่มครึ่ง
เอออ่ะ
อุ้ยฝากของเก่ง
นอกจาก เออนอกจากซีรีส์แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนาะไป
ครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับเราจะไปญี่ปุ่นครับไปญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เดี๋ยว
ของพี่ออฟอยู่ในวัน part อะไรนะที่
part วันที่2ครับ part entertainer
ตัวตึงทั้งนั้นเลย
วันใช่วันแรกเนี่ยจะเป็น part ร้องเพลง
อืม
วันที่2เนี่ยคนทำอะไรไม่ค่อยเป็นจะอยู่วันนี้กันนะฮะส่วนวันที่3เนี่ยจะเป็นวันเต้น
เออ
นะฮะก็จะเป็นแบบแยกๆวันวันที่2จะเป็นแบบ entertain ความสนุกสนานเล่นเกมอะไรให้สนุกไปครับ
เออเราเป็นตัวจี๊ดของวันเลยไหมคะ
ก็จี๊ดทุกคนผมว่าจี๊ดทุกคนน้องๆก็พร้อมกันจี๊ดอยู่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมรู้สึกว่าอยากให้น้องๆเนี่ยแบกผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
เอออะไร33ยังโอเคอยู่ได้อยู่
ได้อยู่ป่ะ ได้อยู่เนาะขอบคุณครับทุกคน
เนาะแล้วนอกจากซีรีส์แล้วงานเพลงแล้วมีอะไรอีกบ้างคะพี่ออฟ
ช่วงนี้ก็ พักละครอยู่ครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายที่ช่วงแบบ กลางปีครับแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องอะไรเพราะว่าตอนนี้เขายังสรุปชื่อเรื่องอะไรกันไม่ได้เลย
อ๋อได้เห็นใน
ครับ
part 2 line up part 2
ใช่ part 2ครับ part 2ตอนนี้ก็เราถ่ายละครมาตอนนี้ทั้งหมดอะ รวมทั้ง2ปีรวมแบบ ติดกันมาแบบ 14 ถึง 16 เดือนแล้วอะที่เราถ่ายละครมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
เป็นปีเลยเหรอพี่ออฟ
ใช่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 ครับมันเยอะมากๆแล้วก็เลยอยากพักบ้างอะครับ มันแบบเต็มไปแล้วอะเออขอพักนิดนึง
แสดงว่าแผนปีเนี้ยของเรามีอะไรบ้างจะพักเยอะกว่ารับงานหรือยังไงเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าลงเสาบ้าน
เออจะลงเสาว่า
ไม่ได้พักเยอะกว่าพักงานถ่ายละครใช้ชีวิตให้เป็นตัวเองจัดระเบียบร่างกายตัวเองทำให้มันเป็น routine เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเนื่องจากตอนถ่ายละครน่ะมันทำชีวิตเป็น routine ไม่ได้เลย routine ก็คือการถ่ายละคร6 โมง 4 ทุ่ม6 โมง 4 ทุ่ม6 โมง 4 ทุ่มมันทำอย่างอื่นไม่ได้เลยอันนี้ก็จะมีเวลาแบบ คุยกับผู้รับเหมามากขึ้นทำนู่นทำนี่ทำนั่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องวางทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนพอวางเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคือเราจ่ายเงินอย่างเดียวละ
เออ
เออแล้วก็ไปตรวจบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ โอ้ยหมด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 แน่กูหมดแน่กูหมดหมดแน่กูครับ
เออ อ่ะ อยากให้พี่ออฟพูด อวยพรตัวเอง
ครับ
แล้วก็แฟนคลับ
แฟนเนาะที่มา
อ๋อโอเคครับก็วันนี้วันเกิดมันใช่วันนี้วันเกิดสิเนื่องจากในวันเกิดของออมนะครับก็อยากให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกรทองของทุกคนเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะครับผมสาธุ ผมเอาเองด้วยนะครับพรนี้
สา
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ชไหนครับผม ไปถ่ายรูปเรียบเลย
จุมพลจุมพลกล้องเราหนึ่งสองสาม ลูกนะ ลูกลูกเออหล่อเว้ยจุมพล ใครจ่ายนี่ เดี๋ยว
ใช่ครับแต่เขาบริจาคมาแบบว่ามัน
เขาบริจาคเขาสมทบทุนได้ไหม
ใช่ เออเขาสมทบทุนมาครับ
เออ